กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ ถ้าใครรูด0นะคะ เบิ้ล00 มาเต็มๆนะพี่น้อง ถ้าใครรูด 9 ก็เข้าอยู่ 29 นะคะ ก็ได้เฮกันไปเนาะของเมื่อวานนะคะ ถ้าใครรูด 4 ก็มาอยู่ 41 เนาะ เมื่อวานถ้าใครรูด 0 ก็เข้า 0001 นะ เมื่อวานแอดมินให้รูด 9 นะคะ เงินหลายพี่น้อง เมื่อคืนนะคะแอดมินต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะที่ไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะ ก็เลยอัดเป็นคลิปเนาะสำหรับวันนี้นะคะเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 1 นะคะ เด่น 1 กับ 5 นะคะ แต่ขอจัดไปที่ 1 นะคะ ก็จะมี 10 นะคะ 11 12 13 14 นะคะ 15 16 17 18 แล้วก็ 19 นะคะ คืนนี้ค่อยเจอกันเนาะ หลังฮานอยออกนะคะ พี่น้องแอดมินค่อยขึ้นเวทีนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 10 19 12 15 แล้วก็ 17 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเดนมินให้ใบน้อยนะคะมีขออนุญาตเขียนใบน้อยแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับใบน้อยนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า